สมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจ ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ NIDA และอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร น้อมเกล้าถวายจักรยานจำนวน 1,500 คัน แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานให้แก่ตัวแทนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในถิ่นทุรกันดารจำนวน 60 โรงเรียน โรงเรียนละ 25 คัน ในโครงการปันน้ำใจ ปั่นสู่ฝันจักรยานเพื่อน้อง เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ณ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี คุณภัทรภร วรรณภิญโญนะครับ ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับ สมาคมศิษย์เก่า คณะบริหารธุรกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โจครับเรียกพี่โจแล้วกันนะครับ พี่โจครับในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับของสมาคมศิษย์เก่านะครับ คณะบริหารธุรกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์คือ NIDA เนี่ยครับพี่โจมีแนวนโยบายสนับสนุนการทำกิจกรรมของสมาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับโครงการปันน้ำใจปั่นสู่ฝันจักรยานเพื่อน้องเนี่ย ในอนาคตอย่างไรบ้างครับพี่โจครับ
คือพี่คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็นอกจากเราจะได้ช่วยเหลือเด็กๆ ซึ่ง ได้มอบจักรยานเป็นพาหนะให้เขาใช้สำหรับไปโรงเรียน
ครับ
นะคะ ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกจะ 1,500 คันสำหรับปีนี้
ใช่ครับครับ
นะคะ แล้วนอกจากนี้ยังเป็นการช่วยลดมลภาวะของโลก
อ๋อ
นะคะก็เท่ากับเราจะได้2อย่าง
ครับ ครับ
อย่างที่3คือเด็กๆจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับพี่
ก็คือเขาปั่นจักรยานเขาก็ได้สุขภาพด้วยก็
ครับ
เป็นอย่างที่3
ครับ
ซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันวินหลายวิน
ครับ อ๋อครับครับพี่ครับ
<laughs> นะคะ ก็คิดว่าเป็นโครงการที่น่าจะต้องต่อเนื่องค่ะน่าจะต้องต่อเนื่อง
ครับ ต้องต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะครับพี่ครับพี่โจ้ครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยนะครับปันน้ำใจปั่นสู่ฝันจักรยานเพื่อน้องเนี่ยนะครับที่จัดเป็นครั้งที่2เนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรครับ
ค่ะค่ะ สำหรับครั้งที่2เป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะคะ เนื่องใน วโรกาส 60 พรรษาของสมเด็จพระเทพ
ครับ ครับ
ก็นับเป็นโปรเจกต์ที่สามารถที่จะทำให้ทุกๆคนได้รับความสุขโดย
ครับ
สถาบัน
ครับ
นะคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับท้ายที่สุดนี้อยากจะเรียนเชิญพี่โจ้นะครับได้เชิญชวนนะครับคณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยนะครับให้มามีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานของทางสมาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมอย่างนี้นะครับอยากให้พี่โจ้ได้เชิญชวนนะครับ
ก็อยากขอเชิญชวนนะคะ ทั้งสมาชิกท่านกรรมการที่ปรึกษานะคะ ตลอดจนชาว NIDA ทุกคนนะคะ ได้เข้าร่วมกับโครงการ ปันน้ำใจ ปั่นสู่ฝันจักรยานในครั้งต่อๆไปของเรานะคะ นับเป็นความร่วมมืออันยิ่งใหญ่และงดงามมากของพวกเราชาว NIDA ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โจ้นะครับอย่างเป็นอย่างสูงนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ